ปล่อยวางจากทุกข์ ชีวิตก็สุขได้ ข้อคิดดีๆ หลุดพ้นจากรัก โกรธ เศร้า ผมไปเจอข้อคิดดีๆมาจากงานหนึ่ง อดใจไม่ได้ที่จะเอามาฝากท่านผู้ฟัง กับข้อคิดจากธรรมะ ในเวทีบรรยายธรรมะฟรี โครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่น ที่บริษัท ซี พี โอ ผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย เขาจัดขึ้นมาโดยตลอด วันนี้วันพระ พระไพศาลวิสาโล เจ้าอาวาสวัดป่าสุขโต จังหวัดชัยภูมิ กล่าวถึงทุกข์ว่าอย่างลึกซึ้งว่า ความทุกข์เปรียบเสมือนการแบกหินก้อนใหญ่เอาไว้ก้อนหนึ่ง ระหว่างทาง ปากเราก็บ่นว่าหนัก พยายามเรียกหาคนช่วย บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำพิธีสารพัด เพื่อหวังให้สบายขึ้น แต่สิ่งเดียวที่เราไม่ทำคือ วางหินก้อนนั้นลง เมื่อรู้สึกหนัก จึงทำให้เราเกิดทุกข์ แต่สิ่งที่ทำให้เราเกิดทุกข์นั้น กลับไม่ใช่หิน แต่เป็นเพราะการแบกหิน ดังนั้น วิธีที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ คือวางมันลง พระไพศาลยังอธิบายไว้ว่า เหตุแห่งการเกิดทุกข์ เกิดจากความต้องการไม่สิ้นสุดของมนุษย์ เมื่อไม่ได้ตามที่คาดหวังก็เป็นทุกข์ และเมื่อมีความทุกข์ใจ ก็มักจะโทษสิ่งภายนอก มากกว่าที่โทษตัวเอง แต่เราไม่เคยรู้ว่า แท้ที่จริงแล้ว เหตุแห่งความทุกข์นั้น อยู่ที่ใจของเรา และความทุกข์นั้นก็จะคงอยู่ต่อไป หากเราไม่สามารถหาเหตุที่เกิดจากใจของเราได้ ดังนั้น การตื่นจากทุกข์ คือทุกข์ยังคงมีอยู่ แต่เราหลุดจากอำนาจของมันได้ แต่หากเราครุ่นคิดถึงมันบ่อยๆ ก็เป็นเหมือนกับการต่ออายุให้กับความโกรธและความเศร้า เพราะฉะนั้น เราควรปล่อยวาง ไม่คล้อยตาม และไม่ต่อต้าน เพราะหากเรายิ่งพยายามผลักไสให้ไกลตัวมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเข้าใกล้มากยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องมีสติ และรู้สึกตัวให้ไว อืม ฟังแล้วก็รู้สึกดี หากใครอยากรู้สึกดีๆ กับข้อคิดเหล่านี้ ให้ไปฟังกันเลยครับ ฟังฟรีไม่เสียตังค์ แถมมีสติกลับบ้าน ทุกวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ ซี พี Tower สีลม การขจัดความทุกข์ด้วยตนเอง เมื่อเกิดทุกข์ขึ้นมากๆผลที่ตามมา ไม่ได้มีต่อจิตใจหรืออารมณ์ตามที่ได้กล่าวมาแล้วเท่านั้น แต่จะมีผลกระทบต่อร่างกาย และความเป็นอยู่ทุกอย่างของเราด้วย เช่น คนส่วนใหญ่จะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ หรือบางคนอาจจะกินมากขึ้น นอนมากกว่าปกติ ไม่อยากพูดกับใคร ไม่อยากทำงาน หรือทำงานไม่ได้ เพราะจิตใจว้าวุ่น ถ้าเรารู้สึกว่าทุกข์มาก กลุ้มมาก ควรจะขจัดออกไปให้เร็ว และมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ ต้องยอมรับว่าเรามีความทุกข์ ต้องรีบแก้ไข สาเหตุของความทุกข์นั้น ว่าเราทุกข์เรื่องอะไร ใครที่ทำให้เราทุกข์ และตัวเรามีส่วนทำให้เกิดความทุกข์เองด้วยหรือไม่ เช่น คนรักทิ้งเราไป ตัวเขาเป็นสาเหตุให้เราทุกข์ใจ แต่อาจจะมีสาเหตุมาจากเราด้วย เป็นต้นว่า เราดูแลเขาไม่ดีพอ เราทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราหรือไม่ หรือเราให้ความสำคัญต่อเขามากกว่าตัวเรา จนทำให้รู้สึกแย่ หมดคุณค่าเมื่อเขาทิ้งเราไป ทั้งๆที่เรายังมีอะไรดีๆอีกหลายอย่าง ระบายความทุกข์ โดยการพูดกับเพื่อนสนิท หรือญาติผู้ใหญ่ ที่รับฟังเราไม่ต้องกลัวเขาหาว่าเราอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ถ้าเราไม่ได้ระบายความทุกข์ออกมาบ้าง ต้องเก็บไว้คนเดียว เราก็จะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าได้พูดให้ใครฟังบ้าง เรื่องความทุกข์นั้น จะรบกวนความรู้สึกนึกคิดของเราน้อยลง จะทำให้เรามองเห็นทางที่จะแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น เรื่องอะไรเราจะเก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียว หากิจกรรมทำเพื่อให้เหนื่อย และเป็นการดึงความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ออกไปจากตนเอง ถ้ามีงานทำอยู่แล้วก็ควรทุ่มเทกับงานให้มากขึ้น เช่น ทำงานบ้าน ปลูกต้นไม้ เล่นกีฬา หรือออกกำลังกาย ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เช่น เปลี่ยนจากสถานที่ที่จำเจชั่วคราว เพื่อช่วยให้ความรู้สึกสบายใจ หาคนสนับสนุน อาจจะเป็นการยากลำบากสักหน่อย ในการกลับไปเข้ากลุ่มเพื่อน เพราะเรากลัวว่าเขาจะรู้เรื่องของเรา กลัวเขาประณาม กลัวถูกว่าเราแปลกไป แต่ถ้าสามารถเข้ากลุ่มเพื่อนได้ เราจะรู้สึกว่า กลุ่มสามารถช่วยทำให้จิตใจของเราดีขึ้น และอาจช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ด้วย เมื่อเราพยายามช่วยตัวเอง ด้วยวิธีการต่างๆแล้ว ยังรู้สึกไม่ดีขึ้น หรือทนความทุกข์ไม่ได้ ก็ควรจะไปพบผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถ ในการช่วยเหลือเราได้ ที่สถานบริการสาธารณสุขต่างๆ ที่ใกล้บ้าน เช่น สถานีอนามัย โรงพยาบาล หรือหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น จงละเว้นการแก้ปัญหาแบบต่างๆต่อไปนี้ อย่าแก้ปัญหาแบบวู่วาม ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ เมื่อเจอปัญหา ให้พยายามสงบสติอารมณ์ อย่าเพิ่งเอะอะโวยวาย ให้หายใจช้าๆ ลึกๆ สัก สี่ห้า ครั้ง หรือนับหนึ่งถึงสิบ ก่อนจะโต้ตอบอะไรไป จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง กับสิ่งที่ทำไป เพราะอารมณ์ชั่ววูบ อย่าหนีปัญหา แล้วหันหน้าเข้าหาบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน การเที่ยวกลางคืน เพื่อช่วยให้สบายใจชั่วคราว จงกล้าเผชิญปัญหา และอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง รีบแก้ปัญหาเสียเนิ่นๆ อย่าปล่อยให้ค้างคาเป็นเวลานาน เพราะความเครียดจะสะสมมากขึ้นไปด้วย อย่าคิดแต่จะพึ่งพาผู้อื่นอยู่ร่ำไป จงถือคติ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หัดใช้ความสามารถของตัวเองบ้าง แล้วจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ถ้าปัญหานั้นเหลือบากกว่าแรงจริงๆ และลองใช้ความสามารถของตัวเองแล้ว ก็ยังไม่ได้ผล การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่พึงทำได้ อย่าเอาแต่โทษตัวเอง คนเราทำผิดกันได้ ถ้าพลาดไปแล้ว จงให้โอกาสตัวเองที่จะแก้ไข และอย่าให้ผิดเรื่องเดิมซ้ำอีก การเฝ้าคิดลงโทษตัวเอง ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา และไม่ได้อะไรขึ้นมา นอกจากความทุกข์ใจเท่านั้น อย่าโยนความผิดให้ผู้อื่น จงรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำร่วมกัน การปฏิเสธไม่ยอมรับความผิดชอบ โดยโยนความผิดให้กับคนอื่น ไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่จะก่อความแตกแยกให้มากขึ้นเท่านั้น จงแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ใช้เหตุผล และใช้ความคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วน โดยคิดหาสาเหตุของปัญหาด้วยใจเป็นธรรม ไม่เข้าข้างตัวเอง ไม่โทษคนอื่น คิดหาวิธีแก้ไขปัญหาหลายๆวิธี ถ้าคิดเองไม่ออก อาจจะไปปรึกษาผู้ใกล้ชิด หรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ลงมือแก้ไขปัญหาตามวิธีที่คิดไว้ อาจต้องใช้ความกล้าหาญ อดทน หรือต้องใช้เวลาบ้าง อย่าท้อถอยไปเสียก่อน ประเมินผลดูว่า วิธีที่ใช้ ใช้ได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ผล ก็เปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นๆ ที่เตรียมไว้จนกว่าจะได้ผล แก้ปัญหาได้ก็หายทุกข์ สาเหตุของความทุกข์ใจมาจากปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ระดับความทุกข์ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของปัญหา ในช่วงที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ จะรู้สึกเครียดมาก ทุกข์มาก เมื่อแก้ปัญหาได้แล้ว ความเครียด ความทุกข์ใจก็จะหมดไป เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง และก็เหมาะสม เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาได้ดี และรวดเร็วยิ่งขึ้น คิดอย่างไรไม่ให้ทุกข์ ความคิด เป็นตัวสำคัญที่เราเกิดความทุกข์ ยิ่งคิดมากก็ทุกข์มาก หากรู้จักคิดให้เป็น ก็จะช่วยให้ลดความทุกข์ไปได้มาก วิธีคิดที่เหมาะสม ได้แก่หนึ่ง คิดในแง่มุมยืดหยุ่นให้มาก อย่าเอาแต่เข้มงวด จับผิด หรือตัดสินผิดถูกตัวเอง และผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา จงละวาง ผ่อนหนักผ่อนเบา ลดทิฐิมานะ รู้จักให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคือง หัดลืมเสียบ้าง ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น สอง คิดอย่างมีเหตุผล อย่าด่วนเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วเก็บเอามาคิด วิตกกังวล ให้พยายามใช้เหตุผล ตรวจสอบหาข้อเท็จจริง ไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน นอกจากจะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของใครง่ายๆ แล้วยังตัดความกังวลได้ด้วย สาม คิดหลายๆแง่มุม ลองคิดหลายๆด้าน ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เพราะไม่ว่าดีหรือไม่ดี เหตุการณ์อะไรก็ตาม ย่อมมีส่วนดีและไม่ดีประกอบกัน ทั้งนั้นอย่ามองเพียงด้านเดียวให้ใจเป็นทุกข์ นอกจากนี้ควรหัดคิดในมุมของคนอื่นบ้าง เช่น สามีจะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เจ้านายจะแก้ปัญหานี้อย่างไรเป็นต้น จะช่วยให้มองเห็นได้กว้างและไกลกว่าเดิม สี่ คิดแต่เรื่องดีๆ ถ้าคอยคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องความล้มเหลว ผิดหวัง เรื่องไม่เป็นสุขทั้งหลาย ก็ยิ่งไปกันใหญ่ ควรคิดถึงเรื่องดีๆให้มากขึ้น เช่นคิดถึงประสบการณ์ที่เป็นสุขในอดีต ความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา คำชมเชยที่ได้รับ ความดีของคู่สมรส ความมีน้ำใจของเพื่อน จะช่วยให้สบายใจมากขึ้น ห้า คิดถึงคนอื่นบ้าง อย่าคิดหมกมุ่นกับตัวเองเท่านั้น เปิดใจให้กว้าง รับรู้ความเป็นไปของคนใกล้ชิด และใส่ใจจะช่วยเหลือ สนใจปัญหาของผู้อื่นในสังคมบ้าง บางทีคุณอาจจะพบว่า ปัญหาที่คุณกำลังเป็นทุกข์อยู่นี้ ช่างเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับปัญหาของคนอื่นๆ คุณจะรู้สึกดีขึ้น และยิ่งถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นได้ คุณจะสุขใจขึ้นเป็นทวีคูณด้วย ขอขอบคุณที่มา จากคู่มือดูแลตัวเอง เรื่อง ทำอย่างไรเมื่อใจเป็นทุกข์